สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมที่เคารพรักสุผู้สุคนครับผม วังเว้นนี่ฝนตกแห้งๆครับผม ตอนแรกว่าจะไปเอาอึ่ง จักสิได้บ่ได้ครับผมท่านผู้ชม รอลุ้นรอชมนำกันเด้อครับว่าสิได้บ่ได้ อึ่งเผาอึ่ง โคกเข้านี่แหละครับ จักสิได้บ่ได้ครับ ฝนตกเทื่อแรก แห้งๆครับ จังไดก็รอลุ้นรอชมเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเลย
ยังอีก
กำลังมีความหวังครับผมท่านผู้ชม
เอาเมียอีกก็บาท
กำลังได้ยินเสียงห้องสี่หาโตครับผม อึ่งปากขวดอึ่งเผาครับ
อึ่งปากขวด
กำลังได้ยินเสียงห้องครับอยู่ทั้งลุมผมครับผม พอมีความหวังเนี่ยครับจักหน่อยหนึ่ง ยางมากไกลเติบครับผม
เดี๋ยวก็เปิดเสียงอื่นที่แหละ
เรื่องอื่นบ่
ยางมาประมาณ2 กิโลครับ
โอ้ยบ่ยากดอกไปดาวน์โหลดเอาแล้วก็มาเปิดใส่หันโหลดหัน
แต่วันเราข้าม
รอลุ้นรอชมเด้อครับท่านผู้ชมเลย
หมูลงมาอย่างเราเปิดเสียงอื่นอยู่แล้ว
มาจับอึ่งครับผม จักสีใดพ่อต้มบ่บุล่ะครับ รอลุ้นไปเบิ่งนี่แหละครับ โอ้ได้อยู่ครับท่านผู้ชมเลย ท่านเวกำลังตักครับ ได้ท่านเว งานอยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยครับ
พอได้ต้มครับพี่น้องครับผม
ก็ได้ต้มครับผม เซียนแม่นนี่ได้บ่เซียนแม่น โอ้ครับได้พ่อต้มเหมือนกันครับผม ผมก็ได้พ่อต้มครับ ท่านผู้ชม ยังไม่ทันได้เมื่อไงหรอกครับ กำลังได้ครับผม ครับ กำลังได้ต้มนึงครับ ลุ้นกัน ไปอีกครับผมท่านผู้ชม ท่านเดตักเอาตักเอาอยู่ครับ ตักเอาอึ่งหรือเอาขี้เหนียวบ่ครับ <laughs> ว่าแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ว่าซั่น เพิ่นได้สิครึ่งถุงยางอะครับเพิ่นน่ะ เพิ่นลุยน้ำเลยครับ ครับ โอ้ สวยอยู่ครับ
ใครก็มาเสียขวด
ยาวไปครับ
งมเอา
โอ้อึ่งแดงครับฮะ เออ
มันน่ะเต็มอยู่
ใช้เซียนแม่นได้หลายบ่
แม่เดียว
เราเอาแต่อึ่งเผาเด้อนี่ มีแต่อึ่งเผาล้วนๆครับ โอ้ต้มหนึ่งคือกันครับเซียนแม่นคนรูปหล่อครับหมานคือกันครับผม ของผมเอา เบิดสุอึ่งครับผม <laughs> ผมเอา นะครับ อึ่งร่วมครับผมเอา
เอาไอเวมาเหรอ
ยังไปนำเอาของลืมของมาครับ ครับรอลุ้นต่อไปครับผม ผ่านเวลืมของครับ ก็ไปเอาของอยู่ ขี้เหงื่อหลายครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ พอได้ตักอยู่ครับผม อึ่งเผากับอึ่งแม่หมายครับอึ่งปากขวดครับ อึ่งปากขวดหรืออึ่งเผาครับ พอได้อยู่ครับ กับอึ่งแม่หมายครับผมท่านผู้ชม รอรุ่นบาดเมื่อพุ่นแหล้วครับ ตัก เอาครับ ลงน้ำ บ่ได้ถ่ายตอนตักตอนหยังครับ ย่านโทรศัพท์ตกน้ำครับผมท่านผู้ชม ลุ้นกันต่อไปครับผม โอ้ย ได้บ่เนาะครับท่านผู้ชมเอ้ย ทั้งถ่ายทั้งตักครับผมท่านผู้ชม ได้บ่ได้บ่ บ่ได้บ่จักครับ
หาทายตัวมัน ห้องวาบวาบนะ ได้บ่
ว่าแม่นอยู่เด้ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ อึ่งเผาวะครับนี่ โอ้นี่ครับ
โอ้
มา
มาอีกแล้วครับผมสุดยอดเลย จารย์หลอดมันนาลีครับพี่น้อง
มันครับ
จารย์หลอดมันนาลีมา <laughs> สุดยอดเลยครับ อ่ะ
ครับ
ไว้เดี๋ยวนะ เด้อพี่น้องเด้อ
ครับพอได้ต้มกันเบิดทุกคนอยู่ครับ วันนี้สิได้ออกเมื่อแล้วครับท่านผู้ชม สิเมื่อสรุปอยู่เฮือนหมดแล้วครับ มาได้หน่อยได้หลายส่ำใดครับผม ได้กัน มาเบิ่งเด้อครับ ว่าสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็ได้ครับผม ตอนนี้พากันนั่งเศร้าเมื่อยอยู่ครับเพื่อสิฮอดรถ ครับผม สุดยอดครับสุดยอดมากับพรานเบ้งบ่มีผิดหวังครับผม สุดยอดเลยครับ ได้ผู้ละ2-3 โลอยู่ครับพอได้ต้มครับผม ครับกลับแล้วครับตอนนี้ ครับผมมาฮอดบ้านฮอดซองแล้วครับ สรุปแต้มครับ คนเดียวครับผม ได้2 โลกว่าครับผมพอได้ต้มครับผมอึ่งแรก อึ่งน้ำแรกครับผม พอได้อยากได้กินครับผม วันนี้ผมก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อครับเดึกแล้วครับ นอนพักผ่อนกันครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ